สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Green Hell เกมที่จะพาทุกท่านเข้ามาหลงป่าด้วยกันกับผม <laughs> เออใช่ๆเรามาหลงป่าด้วยกัน เกมนี้เป็นเกมแนว Survivor ครับเอาชีวิตรอดในป่าครับ สร้างแคมป์สร้างที่พักล่าสัตว์ แล้วก็หลายๆอย่าง เกมนี้มันมีระบบให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยครับ แล้วก็เป็นเกมที่ท้าทายเกมหนึ่งที่ผมยังไม่เคยได้เล่นเลย นี่เป็นครั้งแรกของผมครับ มาดูกันว่าเราจะไปถึงตอนไหน เราจะตายไหม เราจะรอดหรือเปล่า ก่อนอื่นเราต้อง ผมเล่น part ที่แล้วนี่คือเป็นการฝึกเล่นครับ ฝึกเล่น มันอาจจะยังไม่ได้เข้าโหมดจริงๆจังๆ แต่ part เนี่ยเป็นการเล่นแบบจริงจังเลย เล่นแบบว่าโหมดเนื้อเรื่อง แล้วก็ใช้ชีวิตในป่าเป็นวันแรก มาดูกันว่าจะหมูหรือจะ
Hello? Can anyone hear me?
ฮัลโหล มีใครได้ยินผมไหม
I had an accident.
ผมเกิด อุบัติเหตุ
I don't know what happened.
ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
Please,
ช่วยผมด้วย
help?
เปลี่ยน
Over. Fuck.
บ้าเอ้ย สรุปว่าเราต้องหลงป่าอยู่คนเดียวใช่ไหม ได้ งั้นต้องหาทำการสร้างแคมป์สร้างที่พัก ก่อนอื่น เราต้องเข้าไปเช็คในสมุดก่อนนะครับ เกิดอะไรขึ้น มีอานี่คือเมียของเราครับ อยู่ไหน เธอติดต่อฉันจากหมู่บ้านอินเดียน เธอกลัวอะไร ฉันหนีจากอะไรมา เมื่อ part ที่แล้วเจ๊กเหมือนจะวิ่งหนีอะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วก็ตกหน้าผา แล้วก็สลบไปประมาณนี้นะครับ มีการสร้างแคมป์สร้างที่พักด้วยแล้วก็ที่นอนด้วย เราจะไปหาทำเลเพื่อที่จะสร้างแคมป์ดีกว่า ตอนนี้มีอะไรเก็บได้เราเก็บไปก่อน แต่เห็นก้อนใหญ่แล้วไม่อยากเก็บนะมันก้อนใหญ่ หินก้อนใหญ่นี่หว่าไม่เอา เอ้า กล้วยมาเก็บไม่ได้ ไม่ถือ เราจะเอาไม้ ไม่เอาเราจะเอาไม้ ไม่เอาก็ได้วะ นี่ดูที่สมุด โอเค เก็บไม้มาเยอะ ถาวันด้วย เยี่ยม น้ำนี่ไม่สามารถดื่มได้ไม่ปลอดภัย หินใหญ่นี่หว่า ไม่เห็นก้อนเล็กไม่มีเลยอ่ะ
God damn it!
โอ้ต่อโอ้สวยแล้ว มันมีต่อนี่หว่ามาต่อแล้วแต่ไม่รู้ โอ้โหต่อ <laughs> ดูดิ โอ้ มึงเข้าไปหาต่อเลยเหรอ เช็คดูดิ โอ้โห <laughs> ยาก็ไม่มี โอ้ <laughs> เข้าเกมมาคุณโดนต่อต่อย อะไรทั้ง ซวยขนาดนี้ ก้อนหินไม่มีเลยอ่ะ เราต้องไปหาก้อนหิน มันเริ่มจะมืดแล้วอ่ะ เฮ้ยทัวร์เก็บมาเป็นอาหารได้ นี่ไงเราก้อนหิน ในก้อนเล็กนี่หว่า เล็กเอาวะ ก้อนหินเล็ก นี่แหละเราจะสร้างที่พักตรงนี้ เราต้องรีบนอนก่อนครับ เพราะว่าเรา เหมือนกับว่าเราป่วยเราต้อง เหมือนกับว่าเรา เจ็บอยู่ตอนนี้โดนต่อต่อยนู่นโอ้ย สำรวจดูร่างกายดิ มีกี่ที่ โอเค มีสอง มีที่เดียว ตรงแขนขวามือ เราต้องสร้างที่พักก่อน รีบสร้างเลย ที่พัก นี่แหละ โอเค หาไม้มาใส่ เราต้องคราฟขวานด้วย หิน สองก้อนเลย ต้องทำอย่างด่วนเลย เชือก แล้วก็ ไม้ ไม่มีไม้เลยนี่หว่า ไม้ ไง เราต้องทำการครับ ด่วน ไม้ หิน สองก้อนไปเลย ก้อนเดียวได้ไหม เชือก ไม่ได้ ต้องเอาสองก้อน โอเคครับ โอเค เราต้องทำกับเวลาครับ ถ้ามันข้ามมานี่คือว่า ลำบากครับ ลำบากมากๆ โอเค เหลือใบปาล์มเขาเนี่ย มืดแล้ว มืดแล้ว ด่วนด่วนด่วน ฝนก็ตก อะไรจะขนาดนั้น ต่อก็ต่อย สวยจังเลย มืดจังเลย มองอะไรก็ไม่เห็นเลย ได้ อย่าพึ่ง เรียบร้อย ขอบคุณมาก ไปไปไป วาง เรียบร้อย นอนได้ นอนก็เซฟเกมได้ด้วย นี่แหละ นอนก่อน นอนก่อน เฮ้ย สร้างบ้านจนถึงตีสี่ ไม่ใช่ดิ <laughs> จนถึงทุ่ม เกือบ2 ทุ่ม นาตื่นมาตอนตีสี่ครับคราวนี้ ยังไม่สว่างเท่าไหร่เลย เดี๋ยวนอนอีก นอนอีก นอนอีกนิดนึง พอพอพอ นั่นแหละ โอเค แผลเราหายยัง เออ หายเองนี่หว่า ดีละ หาเองได้ด้วย คราวนี้เราก็หาของกิน ยังไง มีกล้วยอยู่ เอากล้วยมากินหน่อย เพื่อเพิ่ม สารอาหารให้ร่างกาย เกมนี้มันมีสัตว์ที่ดุร้ายด้วยครับ งูก็มี เสือก็มี จระเข้ก็มี มีแม่ทุกอย่างเลย <laughs> ดังนั้นเราต้องระวังครับ เดินไปดีนี่เจอ งูฉกแบบเนี้ย ซวยเลย ทิ้งไปก่อน เก็บมาให้เยอะๆ นั่นแหละ ทีนี้ไปได้ไหมเนี่ย ตกไหม ไม่จะตก ไม่ไปดีกว่า กลัวตก เราจะไปไหนต่อดี นี่ไงลงข้างล่าง ตะกี้เราข้ามมาจากนี่ ข้ามมาจากฝั่งโน้น คราวนี้เราจะลงไปข้างล่างครับ เพื่อหาของกิน แล้วค่อยมาเซฟเกมทีหลัง จำให้แม่นว่า ตรงดอกไม้เยอะๆเนี่ยคือเป็นที่พักของเรา หัวข้อใหม่ที่สมุด กดเข้าไปดู มีการคราฟคบไฟด้วย ใช้กิ่งไม้แล้วก็เชือก ทำคบไฟ ทำขวาน อันนี้ สร้างบ้าน โครงบ้าน ใบไม้ ใบที่ยาวเหมาะใช้ทำผ้าพันแผล โมลิเนเรีย นี่ไง ผ้าเมนเด็ดเรา เอฟเฟกต์ลดสุขภาพกายขั้นสูงสุด ถั่วเป็นแหล่งไขมันชั้นยอด ดื่มน้ำปลอดภัยหรือน้ำต้มสุกเสมอ การดื่มน้ำที่ไม่ปลอดภัยอาจนำไปสู่การติดเชื้อปรสิต โอ้เกมนี้มีระบบให้เล่นเยอะแยะเลยครับ เรามีอะไรกินไหม มีกล้วย มีถั่ว เราเชื่อดูก่อน โอ้ น้ำ ไขมันก็ขาด น้ำก็จะขาด ขาดเยอะเลย กินถั่วไปก่อน กินกล้วยก่อน กินถั่ว กินกล้วย กล้วย กินถั่วดิ กินถั่ว นั่นแหละ โอ้ มีปิ้งเกาะ แน่นอนเลย มีปิ้ง ปิ้ง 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 สอง ยังไง ออกไป โอเค ได้ละ หนูนี่เสียงดังอยู่เลย นั่นไงงู เจองูละ เราจะฆ่ามันยังไงอะ แล้วมีที่ฆ่า โอ้ เก็บเห็ดก่อน แถวนี้มีแต่เห็ดนะ ยังไง ผลไม้เจอแล้ว ขอบคุณครับ ได้ผลไม้แล้ว กินผลไม้ประทังชีวิตกับกินเห็ดไปก่อน ไม่รู้กินได้หรือเปล่า เอากินอย่างเดียวครับ เฮ้ย รังนกนี่แหละที่ต้องการ รังนกนี่เราสามารถที่เอาไป ทำเป็นเชื้อไฟได้ครับ อะไรอ่ะ แมงมุมเหรอ มองไม่เห็นนะ อยู่ข้างงูตัวนี้จังเลย เก็บเชือกมา นี่ไงถั่ว เก็บไว้ของกินเรา กินถั่ว ตอนนี้เราอยากได้ กะลามะพร้าวครับ เพื่อที่จะมาทำการ กรองน้ำ
God, I'm thirsty.
ฉันหิวน้ำ เฮ้ย หิวน้ำแล้ว มองไม่เห็นอะไรเลยเว้ย เฮ้ย ตัวเม่น ตัวเม่น ใช่ไหม ใช่ตัวเม่นไหม เรามีมีดไหม เหมือนจะไม่มีมีดเลยอะ เราต้องหาหินละ จ้า ไม่ทำอะไรหรอก มีแต่หินก้อนใหญ่ ดูน้ำดิ โอ้ ลดลงมากเลยน้ำเนี่ย ไม่กล้าเดิน กลัวจะไปถูกงูฉก ถ้าเจองูฉกนี่คือเรื่องใหญ่เลยครับ <laughs> เพราะว่า เรา ยังไม่มียาแก้พิษงู ตอนนี้อยากได้หินน่ะ รังนกอีกแล้ว ขอบคุณครับ รังนกกับไข่ อาหารโปรตีนชั้นยอด กบเป็นสีแบบนี้น่าจะเป็นกบมีพิษนะไม่เอา
Thirsty.
ฉันหิวน้ำ เอากินผลไม้ก่อน ผลไม้มันมีน้ำอยู่ นี่ไง กินไปก่อน ไม่เป็นลูกส้ม นี่ไง ขวามือมันบอกว่าเพิ่มน้ำ8ระดับ8เยี่ยมมาก โอเค กินไขมันด้วย กินถั่วด้วย นั่นแหละ กินไปเลยเยอะเลย มันเพิ่มเลือดด้วยเพิ่มเลือดด้วยครับ กินถั่วเนี่ยดีมาก กินอีก กินไปเยอะ เพิ่มคาร์โบไฮเดรต 25 โอเค แต่เห็ดนี่เดี๋ยว เราเอาไว้ก่อน เรายังไม่รู้ว่า มันกินได้หรือเปล่า น่ากินได้อยู่ โอเค